สวัสดีค่ะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้คุณจะมีโชคเกี่ยวกับด้านการเงินนะคะ คุณมีโอกาสได้เดินทางนะ มีเกณฑ์ได้เดินทาง เดินทางคุณจะได้โชคได้ลาภนะคะ การงานการเงินค่อนข้างโดดเด่นนะคะ คุณมีโอกาสจะได้งานเพิ่มนะคะ จะได้รับงานใหม่ๆเข้ามา แล้วงานใหม่เข้ามา ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินค่อนข้างสูง รายได้ดีนะคะ รายได้ดีนะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ ได้เดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปไหว้พระทำบุญนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ วันนี้คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ แต่ช่วงนี้ระวังอาจจะงานหนักนิดนึงนะคะ เปิดมาปีใหม่ งานอาจจะเยอะ งานอาจจะหนักนิดนึง ต้องมาเคลียร์งานเก่าๆนะคะ ที่ค้างค้างไว้นะคะ ของปีเก่านะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง เดินทางจะได้โชคได้ลาภจากการเดินทางนะคะ ช่วงนี้ในวันนี้คุณจะมีโชคนะคะ การเงินค่อนข้างโดดเด่นขอให้คุณโชคดี เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หกเจ็ดแปดนะคะ หกเจ็ดแปด ให้โชคค่ะ